สวัสดีครับ สวัสสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยววันนี้พามาลงมองกลางมองสัก หน่อย วันนี้เอามองมาเป็นมองมองเก่าแล้วแหละ แต่เป็นมอง สามเซนห้ากับสี่เซน เดี๋ยวมาลงพวกปลาซิวปลาสร้อย เดี๋ยวมารอติดตามกันครับผมว่าจะมีตัวไหมวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปลงมองกัน คลองที่จะลงก็จะเป็นคลองส่งน้ำเนี่ยครับ แต่เขาปิดน้ำแล้ว คลอง คลองปูน หรือบางคนเรียกคลองไส้ไก่ ยาวไปนู่นอะ เดี๋ยวมันลงกัน ว่าจะมีปะ ไปครับลงไปดูมองกันว่ามีตัวไหม ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู ปลาก่อนนะครับ ว่ามันมีไหมไม่มี เดี๋ยวผมจะมาปลดทีหลัง ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเสียเวลา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ชิบชิบชิบ โอ้นิ่งเลย เอาอันนี้ปลา ปลาอะไรปลาแก้มช้ำปลาแก้มแดง นะครับดูไปเรื่อยๆ โอ้ หัวตะกับ อันนี้ปลากด สองตัว ทำไมนิ่งจังวะ มีแค่สองสามตัวนี่เหรอ มองสี่เซน อีกสามเซนห้าผมไม่ได้มานะไม่รู้ว่ามัน มันอยู่ไหนผมกลับไปหามันก็หาไม่เจอ มองสามเซนห้า นี่ปลาขาวสร้อย ที่เราต้องการ ปลาไม่ค่อยมีเลยวันนี้ หรือว่าลงไม่ถูกจุด ปู สองตัวเลย ปูก็เอาวันนี้ จะเอาไปทำเหยื่อไว้ดักปลาไหล ติดมาเหอะคราวนี้โดนแน่มึง อันนี้ปลา ปลาอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ น่าจะปลาแก้มช้ำนะอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็แก้มช้ำ เห็นน้องที่เขาบ้านเขาอยู่แถวนี้เขาบอกนะว่า มันมีคนเอา มันมีคนมาช็อตไปหมดแล้ว ไม่เหลือปลาหรอก เหลือก็เหลือน้อย ก็มีหน้าล่ะ เรามาลงไม่ค่อยติดเลย ปลากดหนึ่งตัว ปลาขาวสร้อย ปลาไม่ค่อยติด คนแถวนี้เขาบอกว่าเขามาช็อตไปหมดแล้ว มีคนมาช็อตไปหมดแล้ว มีหน้าเมื่อก่อนผมมาลงปลามันติดดีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ครั้งนี้มาไม่ค่อยติด เพราะเขามาช็อตไป มีแต่ไม้ จริงๆมันต้องติดดีกว่านี้ แก้มช้ำ นี่ก็แก้มช้ำ ปลาติดห่างๆตัว ปู นี่อะไร โอ้ ปลา กระมังกับปลากด โอ้ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับ เดี๋ยวมาดูปลารวมที่เราได้กัน นี่เป็นผลงานปลารวม ที่เราลงมองมานะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้ทอด ลงครั้งเดียว ปากเดียว สี่เซน ปลากด กดสามตัวมั้ง สามสี่ตัว กดสี่ตัว แล้วนั้นก็เป็นพวกปลาขาว ปูนี้เอาไปจะไปทำเหยื่อ ไว้ดักปลาไหล แล้วคลิปนี้เขาจบแค่นี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามช่องวิชัย บุญโสม ชาแนลด้วยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ปลารวมที่เราไปกางมองมา เขาได้อยู่ได้กินครับผม ส่วนนี่เป็นห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกปลาช่อนที่เราไปหาปลามานั่นแหละ ไปปักเบ็ดบ้าง ไปส่องแทงบ้าง แล้วมาแล่เนื้อรวมไว้ เอาไว้ทำห่อหมก ห่อหมก อันนี้สุกแล้ว <coughs> พร้อมกิน ทำกระทงใหญ่ๆเลย เต็มอิ่ม